ครับมันมีพรบข้อมูลข่าวสารอยู่
อ๋ออันนั้นเข้าใจค่ะ
นะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวอันเนี้ย
ขอบคุณค่ะ
สายร้องมาเดี๋ยวเทศบาลดำเนินการให้ปิดกั้นคนทำไมคนก็อยากทำมาค้าขาย
อันนั้นมันไม่ใช่
ถูกไหมแล้วผมไม่ทราบว่าของคุณได้ขายอะไร
จากร้านสะสมมาเป็น souvenir ค่ะท่าน
อ่า ก็
แล้วมันมีสาเหตุหลายประการ
อ่ะ แค่นี้นะแล้วเดี๋ยวผมรับไว้ให้
ได้ค่ะฉันเป็นตัว
ได้รับความเดือดร้อน จากการ จะต่อขยายถนนคนเดินนะครับในวันอาทิตย์ โดยไม่มีการบอกกล่าว แจ้งเรื่องราวให้กับผู้ประกอบการที่ ทำอะไรทุกอย่างถูกต้องอยู่ณที่นั้น
ดิฉันขอเสริมนิดนึงนะคะสำหรับพื้นที่ถนนคนเดินร้านค้าหรือประชาชนในบริเวณ สี่แยกกลางเวียงนะคะสำหรับเส้นเดินดิฉันจะไม่พูดถึงเพราะถือว่ามันเป็นผลประโยชน์ของส่วนรวมของจังหวัดเชียงใหม่มันเป็น signature ไปแล้วแต่เส้นที่ที่ดิฉันคัดค้านคือเส้นที่เกิดขึ้นใหม่คือตั้งแต่สี่แยกกลางเวียง ถึงลงสี่แยกโรงเรียนพุทธิโสพลซึ่งเราไม่ทราบว่าเป็นใครมาจากไหนมาจากโดยคนในท้องที่ไม่ได้ทราบเรื่องอะไรเลยโดยขาดการประชาพิจารณ์
ที่โสภณ
ถึงแม้ว่า อาจจะอ้างว่าเป็นการเพิ่มรายได้ของแต่ละชุมชนที่กล่าวอ้างแต่ขอให้เช็คว่าเป็นชุมชนที่แท้จริงไหมทะเบียนรถบางคันปรากฏอยู่ในรูปถ่ายมาจากลำพูนก็มี นะคะพูดไทยก็ไม่ชัดและรูปสุดท้ายที่ดิฉันเสนอนะคะ ขอประทานโทษมีฝรั่งมาขายของด้วย อันนี้เป็นรูปจริงที่ได้ถ่าย การอ้างว่าเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับ บุคคลหรือกลุ่มคน ก็ควรจะเช็คว่าเป็นกลุ่มหรือบุคคลในเชียงใหม่จริงไหมและในพื้นที่นั้นจริงไหมเป็นกลุ่มชุมชนจริงไหม ไม่ใช่กล่าวอ้างบางคำกล่าวอ้างที่ได้กล่าวอ้างในคลิป
และอย่างที่ท่านว่านะเพราะว่า เท่าที่ทราบเรื่องราวก็คงเป็นอย่างนั้นแต่ว่าในส่วนของการร้องเรียนเนี่ยเดี๋ยวเรารับเรื่องไว้ นะฮะจริงๆเรื่องถนนคนเดินเนี่ยมันมีคณะกรรมการในระดับจังหวัดเป็นผู้พิจารณานะเดี๋ยวเราก็จะส่งเรื่องให้ นะครับ ไม่มีปัญหาเรารับเรื่องไว้ดำเนินการ